มีงบประมาณเนี่ยประมาณสักสองล้านไม่เกินสองล้านห้าคุณก็ทำแบบนี้ได้
ค่ะ
ไก่
เห็นเก้าอี้ด้วยนั้น
เห็นแล้วเหรอ
โอ้
โอ้ยน่ารักอ่ะ
ขอให้เธอแค่บอกมา
รักพี่ดุกมากๆมากๆคือ <laughs> อย่าพูดเลยร้องไห้
เดี๋ยวพี่ลองดู
ขอบคุณค่ะ
happy happy มันมีความสุข
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ตอนนี้ cottage พุฒจุ๋ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ และที่เห็นอยู่นี่ก็คือ prop และก็เฟอร์นิเจอร์ที่ผมจะต้องมาเซตในวันนี้ เชื่อไหมว่าพุฒกับจุ๋ยยังไม่เห็นบ้านหลังจากที่ผมมาทำสวนแล้วก็มาเซตบ้าน เพราะว่าผมได้รับความร่วมมือจากน้องแตงกวา น้องแตงกวาเนี่ยเป็นทุกสิ่งของพุฒจุ๋ยเป็นทั้ง น้องสะใภ้ เป็นทั้งผู้จัดการส่วนตัวเป็นทั้งเลขา คือทำทุกอย่างและดีลกับผม และที่สำคัญคือ ไม่ได้เห็นแน่นะ
ไม่เห็นแน่นอน
เพราะว่าเราอะอยากให้เขาได้ เห็นในใน moment แรกและอยากให้ทุกคนได้ซึมซับความรู้สึกนั้น เพราะว่าเชื่อว่าเขาเดาไม่ออกหรอกว่าพี่จะทำอะไรให้ขนาดไหน
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ เรากำลังจะไป บ้านสวน
ตื่นเต้นมากๆเราไม่ได้ไปดูบ้านเลย
ภาพจำสุดท้ายก็คือว่า ไม่มีอะไรเลยอ่ะ
กรอบประตูหน้าต่างเรายังไม่เสร็จเลย
ใช่
ภาพที่เราอยากเห็นที่สุดเลยก็คือการตกแต่งสี ทุกอย่างที่เราแบบรู้รู้ว่ามันจะมันจะน่าจะเลือกอันนี้แหละอันนี้แหละ
ไม่รู้เลยว่าภาพมันจะออกมาเป็นยังไง
ฮัลโหล พี่ดูขา
อยู่ปากซอยแล้วครับพี่
หนู หนูจะเข้าไปแล้วนะคะจะเข้าไปแล้วนะคะ
ตอนนี้บ้านเสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่พุฒจุ๋ยยังไม่เห็น เพราะผมไม่ให้เขาเข้า แล้วตอนนี้เขากำลังมาถึง ผมมาดักอยู่ปากซอยแล้ว
สวัสดีค่
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ะ
จ้า
นี่คือเลียวสุดๆเลยนะ
ตอนนี้ผมไม่ให้คุณเข้าหน้าบ้านด้วยไว้นั่งด้วยได้ไหมอ่ะ
อ่า
อ้าวอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไม่มีได้มาดูเลยอ่ะ
พี่ดูหนูตื่นเต้นมากจริง
ฮะ
หนูตื่นเต้นมากจริง
จริงเหรอ
ห้ามมองขวานะห้ามมองขวา
แอบแอบมองเล็กๆได้
โอ้ยประตูสวยมาก
ALUFENCE
พี่ดุกหนูรัก ALUFENCE มากจริง
คุณกดรีโมทเลยจ้า
ว้า
ว้า
โอ้
ว
ว
ย
ประตูสวยมากแม่ชอบไหมสีเนี้ย
ประตูสวย
ชอบมาก
อยากพาไปดูบ้านเราอยากเห็นอารมณ์
โอเคโอเค
เจ้าของบ้าน ตอนนี้เนี่ยเราชอบอย่างหนึ่งคืออารมณ์ที่
ไป
เจ้าของบ้านไม่ได้เห็นบ้าน
เราเริ่มจากจุดไหนก่อนดีฮะ
เดี๋ยวพี่จะพาอ้อมมาทางนี้ทุกครั้งอ่ะหลายคลิปที่เราทำอ่ะเราเปิดด้านหน้าใช่ไหม
ครับ
ใช่ค่ะ
วันนี้เราเปิดด้านหลังเพราะว่าดูแค่ด้านหลังดูก่อนเป็นยังไง
พี่ดู มันมีหน้าต่างแล้วมันมีไม้หมอนมันมี
กรี๊ดมาก
ยังมานี่มา
กรอบแล้วอ่ะหญ้าฟูดีจัง
สุด
สิ่งแรกที่ผมอยากให้คุณเห็นก็คือการจัดสวนในสไตล์ cottage cottage garden ใช่ความจริงแล้ว เจ๋งมาก
ๆว้าว
ไอ้ยน่ารักอ่ะ
โอ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ
ไม่ว่าจะรกร้างหรือรุงรังอย่างไร ก็อาจจะท้อแท้ไม่รู้จะเริ่มตรงไหน
แล้วเราก็จะเปลี่ยน feeling ของหลายๆคนที่ชอบบอกว่าพี่ทำโบสถ์ให้เราหรือเปล่าอ่ะ
ครับ
ให้มันดูเป็นบ้านฟาร์มมากขึ้น
อ่าฮะ
โอ้ยน่ารักเลยอ่ะ
ใช่ไหมมันก็เลยมีแบบว่าลูกเล่นมันมีมีขวดนม
อ่าต้องเอาวัวมาเลี้ยงแล้ว
ถูกต้องคุณต้องขายนมแล้วนะ
ครับโอ้
น่ารักดีเนาะ
น่ารักอ่ะ
น่ารักมากเลยอ่ะพี่ดุ๊กอบอุ่นมากเลย
เฮ้ยพี่ดุ๊กหนูชอบอันนี้
เป็นเดซี่
ชอบเฟรมนี้มากเลยอ่ะพี่ดุ๊ก
นะ
น่ารักมากเลยอ่ะ
มันดูเป็นแบบว่า
นี่ อยากเมาส์เขา
ฟาร์มมาก
พยายามหาหมวกมาใส่ให้มันดูเข้ากับความแบบเป็นบ้านแบบ cottage นิด
เยี่ยมทำกันบ้าน <laughs> เข้ามา
ๆเข้ามาก
เข้าอยู่นะ
ๆแล้วก็มีไก่สีทองอยู่
เข้า
เอ
ข้างบนด้วย
อเนี่ย symbolic ของความเป็นบ้านฟาร์มนะก็คือน้อง
ครับ
โอ้ยอยากเห็นไอ้ยที่รักเห็นเก้าอี้ตัวนั้น
วัวน้องไก่ เห็นแล้วเหรอเห็นแล้วเหรอมาเลย
เห็นเก้าอี้หนึ่งตัว
นี่
ไหนๆก็มาแล้ว
นี่คือไม่ได้เห็นบ้านตัวเองมานานมากแล้วนะ คือพอมาแล้วมันแบบมันเปลี่ยนแปลงไปเยอะมาก
แล้วคุณแม่มาหลบอะไรตรงนี้
ประตูรั้วเสร็จแล้วประตูรั้วเสร็จแล้ว
ไม่หนู กำลังจะ โอ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ
โอ้ยหน้าบ้านน่ารักมาก
โอ้ยพี่ดุ๊กโอ้ยเยอะมากเลยอ่ะไม่ได้นึกว่าหน้าบ้านจะมี detail ขนาดนี้
ใบไม้ทุกใบกิ่งไม้ทุกกิ่ง ฉันว่ามันเป็นสิ่งสวยงาม รู้สึกดี ที่ได้เห็น
อันนี้คือสิ่งที่พี่ตั้งใจก็คือโอเคคือเราหาบานหน้าต่างที่มันเป็น feel คลาสสิกนะ
ฮะ
แล้วก็พี่ก็จะเติมตัวนี้ตัวนี้เนี่ยนะครับเป็นบานเกล็ดนะครับไม้ซึ่งมันก็เป็น
ครับ
feeling ของยุโรปอะ
จริงๆคือเราแค่ติดตกแต่งใช่ไหมคะ
ตกแต่งอันนี้ตกแต่งแต่ว่าฝรั่งอะเขาใช้ในการมี
อ่าจริงๆมันไม่ได้
ปิดจริง
ปัดปิดจริง
ฟังก์ชันในการปิดแต่เราอะอากาศเราไม่ต้องขนาดนั้น
อ่า
ๆอ่า
ครับ
แต่เราก็ต้องการ mood and tone ของมัน
น่ารักมาก
และเนี่ยก็คือไม้หมอนรถไฟที่ไปขโมยมาจากบ้านพี่ไง
อ๋อ
จำได้ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
ไม้หมอน
ด้านบน ด้านบนจะเป็นบัว
เป็นบัวแทนบัวเขาไปขโมยมาจากไม้หมอนบ้านพี่
จริงปะเนี่ย จริงเหรอพี่
จริง ขโมยมาเมื่อเช้านี้เองครับ
เพราะว่าก็วางไว้เดี๋ยวมันก็เป็นอาหารปลวกไงพี่ดุ๊กใช่ไหมล่ะเพราะว่า
สนับสนุนให้เขาขโมยเราเหรอ
ใครเป็นคนขโมยนะ
เรียกว่าเรียกว่าจุ๊บแล้วกันอย่าเรียกว่าขโมยเลย
ไปจุ๊บมาโอเคแล้วก็เป็นสวนสไตล์
ครับ
cottage ก็คือสวนที่ง่ายๆน่ารักอ่า
อ่าฮะ
ค่ะ
สวนกระถางไม้ดงไม้ดอก
ชอบเลยดิ
ชอบมาก
ดอกไม้เยอะๆเนี่ย สวยมาก นี่คือไล่มาตั้งแต่แบบ รั้วโค้งมาถึงประตูตรงนี้
อุ้ยน่ารักมาก
นี่
น่ารักอะ
ฟาร์มไหมล่ะ
ฟาร์มมาก
น่ารักมาก
ใช่ไหม
ดูดิ
นี่เราเริ่มต้นจากหน้าบ้านของเราก่อนนะครับตัวนี้โต๊ะอี้ก็ทำมาให้นะ
ค่ะ
อ๋อเหรอฮะ
พ่อคุณแม่นั่งกับลูก
คุณยายมา
ตอนตอนนี้คือปลื้มอยู่ทุกคน
ฮะ
ปลื้มกับสิ่งที่พี่ดุ๊กจัดหามาให้โดยที่หนูไม่ต้องออกแรงเลยอยู่บ้านปั๊มนมก็ได้บ้านสวยแล้วจริงๆนะ
แล้วพี่ดุ๊กคือไปเดินแบบซื้อของอันเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยให้
ใช่ ไม่ได้คือเพราะไม่มีไม่มีเวลามีมีมีลูกสองเท่านั้นตอนนี้ที่
ยินดียินดี น้อง happy พี่ก็ดีใจ
น่ารักมากจริงๆค่ะ
แล้วพี่ก็เป็นมนุษย์ detail ไงแม้กระทั่งโรสแมรี่ของคุณก็ยังมีป้ายเจ้านี่
โอ
โอ
เอ้
้
การ์เด้น
หลายหลายคนคงอยากรู้ว่าซื้อแถวไหนก็ไปจตุจักร
ค่ะ
อ่าฮะ
จตุจักรพลาซ่าไปเดินเลยจ้ะตัวนี้ตัวนี้เผื่อน้องจะเติม
ครับ
นุ่นนี่
ต้นมงต้นไม้แต่เรามาดูประตูนี้ก่อน
อุ๊ย นี่แหละกุญแจที่เขายึดผมไป
อ๋อเหรอ
เขาไม่ให้เขากลัวผมมาเข้าบ้าน
ดีมาก
ครับ
อันนี้ไม่ใช่ไม้จริง
เอาเหรอ
อันนี้อลูมิเนียม
เฮ้ย
จริงอันนี้คือของ A B and W ที่เป็นก็เป็นญาติกันกับอลูเฟนไง
เหมือนไม้จริงมาก
รุ่นนี้คือรุ่นยูโรนะครับมันก็เป็นสีไม้ซึ่งเขามีให้เลือกหลายสีมาก
อือฮึ
และแน่นอนคือถ้าเกิดเป็น A B and W เนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นสีอะไรก็ตามเขารับประกันสิบปีว่ามันไม่ลอกไม่ซีดไม่จางไม่หลุดไม่ล่อน นี่มันเหมือนไม้จริงมากแล้วก็ที่สำคัญจะบอกให้ว่ามันกันเรื่องกันน้ำมันมียางเยิงอะไรที่ป้องกัน protect เรื่องน้ำเรื่อง
อืม
การที่แบบฝนสาดเข้ามาแล้วเนี่ยอยู่ชายคาเนี้ยฝนสาดเข้ามาก็ไม่กลัว
ครับ
แต่นี่คือประตูนะ
เลิศอ่ะ
นี่คือประตูเดี๋ยวผมอยากจะพาคุณไปดูหน้าต่างแต่ว่าผมว่าคุณไปดูบ้านอุ้ยผมเปิดไม่เห็นคุณในบ้านแล้วอ่ะไอ้ที่คุยมาทั้งหมดเนี่ยที่คุณแม่นึกภาพและอยากเห็นภาพผมเชื่อว่าหลายๆคนที่ตามดูก็อยากเห็นอดใจรออีกนิดนึงยังไงเสร็จแล้วเนี่ยเอามาให้ดูอย่างแน่นอนครับ
เฮ้ย เฮ้ย ครับผม
รอแป๊บนึงนะแม่นะ
ได้ค่ะ
ปุ๊บนี่คือแม่จะไม่ได้มายืนกลุ่มทองอย่างนี้แล้วเพราะว่า
ถูกต้องจะเป็นอุ้ม
อุ้มลูกแทน ทำไมพ่อปิดเขาแล้วพ่อดูอ่ะพ่อ
โอ้ ที่รักน่ารักมาก
อุ้ยน่ารักอ่ะ
ขอให้เธอแค่บอกมา เรื่องใดที่เธอต้องการ ฉันว่ามันไม่ยากเกินเกินกว่าฉันจะทำ มันให้เธอ
อันนี้เนี่ยนะครับเป็นบ้านสไตล์ Cottage ของแท้คือ มันจะมีความร่วมสมัยคุณเป็นอะไรคุณขนลุก
ขนลุกพี่ดุ๊ก นี่เป็นไง
รับประกันว่าถูก
น่ารักมาก
อึ้งเลยอ่ะ
น่ารักมากจริง
ห้องครัวก็จะเป็นห้องครัวเล็กๆในมุมที่มีทุกอย่างที่คุณพร้อมที่จะใช้งานได้นะฮะอยากจะให้ดูว่าผมแอบมีเฟอร์นิเจอร์
ครับ
Modernform เข้ามาซึ่ง้
โอ ย
มัน match กับบ้านคุณได้เฉยเลยเก้าอี้ก็นั่งสบาย
ครับ อ่าฮะ
นะครับอันนี้พี่ก็ไปเลือกให้เองที่โชว์รูมเขาเลยนะ
อืม
ครับ
Modernform เขามีอยู่ประมาณ ห้า สาขา เดี๋ยวเราขึ้นให้ก็ได้
อ่า
เพราะว่ามันมีหลากหลายสไตล์ บางคนก็อาจจะแบบว่าเป็นใช้งานออฟฟิศ งานครัว สังเกตไหม ว่าพี่ผสมผสานงานที่มันมีความ modern เข้ามา มีเส้นสายที่ประหลาดประหลาดของเส้นโค้งของโคมไฟ
อ่าฮะ
แต่ว่าพี่โยนสีอิฐขึ้นมาที่โคมไฟ
ครับ
แล้วพี่ก็รู้สึกว่าเอ้ยอยากให้มันแทรกซึมเข้ามาอยู่ในตัวบ้าน เส้นโค้งของมันเนี่ยทำให้มัน
ดูนุ่มขึ้นนะอืม
มันละมุน มันนุ่ม ก็ไปเลือกพรมอย่างที่ให้จุ๋ยเป็นคนสั่ง แต่พี่ก็ว่าเฮ้ยพรมก็ต้องเป็นทรงกลมล้อกันโต๊ะข้างของ
ใช่
Modernform ตัวนี้ก็ไปช้อปปิ้งมาเป็นตัวแบบว่า bean bag เด็กๆนั่งได้ หรือว่า
อือฮึ
วางเท้าได้สบาย ฝั่งนู้นก็ไปหา armchair ที่มันความโค้งมนมา match วางไว้มุมนั้นสะอาดสะอาดสว่าง แต่เวลามีแขกมาก็เลื่อนมาเพราะมันไม่ได้หนักมาก
ครับ
แล้วดูสีสิพี่โยนสีโซฟาเนี่ยโทนแบบฟ้าอมเทาเนี่ยเข้าไปที่กระเบื้อง
อ๋อกระเบื้องในห้องนำ
อ๋อมันเชื่อมกันหม้ดเลยคุณพ่อ
แล้วก็สีผนังสีเหลืองเม็กซิโกตัวนั้นเป็นสีของ JOTUN ครับ
ครับ
คือสีเดียวกันกับที่ใช้ในผนังห้องครัว
ห้องครัวค่ะ
อืม
นะ ก็คือมีการโยนสีแล้วก็พี่ก็ไปเจอจากกัน สีเหลืองจานสีเหลือง เห็นไหมฮะว่าพอมาปุ๊บเนี่ย พี่ success ในเรื่องของการคุมโทน
อืม
เนื่องจากว่า
เสื้อยังสีเหลืองเลยเสื้อยังคุมโทนเลยอ่ะ
ถูกต้องวันนี้คุมโทนนิดนึง
สุดยอด
แล้วก็ปากเป็ดสีเหลือง
น่ารักมากเลยอ่ะพี่
ไอเป็ดนี่มันน่ารักจริง
พี่เป็ดนี่มันน่ารักมาก
แก้วกาแฟนี้พี่ก็เลยไปเอาสีเหลืองมาเติมหน่อยเพื่อโยนสีนิดนึง
ๆนี่ไงพี่งานนี่ฝีมือพี่ดุ๊กไง
ไม่ไม่แก้วเนี่ยเป็นคนอื่นแต่พี่เติมแค่สีสีเหลือง
ก็ไงก็สีเหลืองเป็นฝีมือพี่
คือ
อ่ะก็ยังมีฝีมือพี่นิดนึงนะ
ดุ๊กไง ใช่
พอ
ไม่มีเวลาอยากเพ้นให้น้องไม่มีเวลา
พอทุกอย่างมันเสร็จหมดแล้วอะพอพี่ดุ๊กมานั่งไล่ว่าแบบอ๋ออันนี้พี่คิดอย่างนี้ความหยอดสีอะก่อนที่มันจะเสร็จอะนึกภาพไม่ออกเลยพี่ดุ๊ก
รู้สึกบ้านมันกว้างขึ้นกว่าตอนที่มันเป็นปูนนะพี่ดุ๊ก
พี่ว่าด้วยโทนสี พี่เลือกใช้สีนี้ สีนี้ของ JOTUN เหมือนกันนะครับ
ครับ
อื
เป็นสีชื่อว่าสีมิกซ์
ม
คือสีนี้มันจะไม่ขาวแบบ
ไม่เขาแหงอะเอาไม่เขาแหงอะ
ขาวจั๊วะ แต่มันจะดูอุ่นๆ แต่มันทำให้บ้านเนี่ยมันดูสว่างกว้างเหมือนใช้สีขาว
อ่าฮะ
และที่สำคัญเนี่ยพี่ว่าการเลือกโทนสีที่มันไม่หนักจนเกินไป
อ่า
มันทำให้บ้านดูกว้างขึ้น พี่ใช้สี JOTUN ที่เป็นรุ่น Majestic Sense คือสีภายในเนี่ยนะพี่บอกเลยว่ามันเป็นสีที่เราจะต้องเลือกด้วยคุณสมบัติหรือเบสที่มันไม่ทำร้ายเรา
อืม โปรดให้ความรู้น้องด้วยครับ
น้องดูแค่ถังสีไม่ต้องให้พี่บอกหรอกนี่ไงเขาบอกเลยว่าสีเขาเนี่ยนะครับมีเทคโนโลยีในการฟอกอากาศบริสุทธิ์
รู้สึกถึง ว้าว
เฮ้ยสีฟอกอากาศ
อุ๊ยอันนี้ผมชอบพี่ดุ๊ก
คือ
ไร้กลิ่นฉุน
ใช่ โอเคละ
นี่เลยครับ ไม่มีกลิ่นฉุนเลยนะ
อ่ะจริง
อ่ะที่ยืนอยู่ตรงเนี้ยปกติแล้วถ้าเกิดว่าเราทาสี กลิ่นนี่คือแบบ ปะทะแล้วก็จะอยู่นานมาก
ใช่มันอยู่ไม่ได้อันนี้ทาแห้งปุ๊บนี่เข้าอยู่ได้เลยแล้วก็เรียบเนียนอย่างที่เห็น
ครับ
รวมทั้งสีทาภายนอกด้วย
ครับ
พี่ใช้สีทาภายนอกเนี่ยเป็น Jota Shield Infinity
อืม
ซึ่งสีทาภายนอกเนี่ยก็มีคุณสมบัติในการปกป้องสีไม่ซีดจาง สีทนไม่ลอกหลุดล่อนง่าย เรียกว่าทนทานต่อสภาพอากาศที่รุนแรง เพราะฉะนั้นเขาเป็นคุณสมบัติที่เขาเอาความดีของโจตันหลาย ๆ รุ่นเนี่ยมาผสมผสานแล้วเนี่ยก็เปิดตัวมาเป็นรุ่นนี้ Jota Shield Infinity อันน่ะ
อยากมีแน่นอนมันทาง่ายที่รัก
อืม
อ๋อ
ใช่ป่ะนี่ นี่
มันเป็น Infinity ก็คือเป็นตัวท็อปของโจตันเลย
ครับ
นะ
สุดยอด
เลือกของท็อปมาให้คุณหมด
เลือกสิ่งที่ดีมาให้บ้านเราตลอดขอบคุณครับ
ขอบคุณอย่าไหว้บ่อยจ้า
กอดกอดแล้วกอดอีกกอดแล้วกอดอีก
เดี๋ยวพี่ อ่ะทีมงานเอาผ้าแพรมา จะได้ศักดิ์สิทธิ์
สามสีมาเลยค่ะ
อ่ะก่อนไปดูฝั่งครัวพี่พามาตรงนี้หน่อย มันเป็นเทคนิคนิดๆหน่อยๆนะ
ครับ
คือลักษณะของตู้ไม้ อันนี้ก็ไปเจอเขาลดราคาเลยรีบบอกให้ฉุยจอง
ใช่เราซื้อไว้นานกันมากแต่หนูก็ไม่รู้ว่าพี่ดุ๊กอะเอาไว้ตรงไหนจะเอาไว้ตรงไหนของบ้าน
ซื้อไว้จนพี่ลืมแล้วนะ จริงๆมันอยู่ได้ตรงไหนของบ้านก็ได้ แต่พี่คิดว่าไอ้มุมนี้เป็นมุมที่พี่จะโยนสีเหลือง
อ่า
ไปเจอจากกัน Modernform เขาไม่ได้ขายแค่โซฟานะ
ค่ะ
prop อะไรอย่างเงี้ยเขาก็มีหนังสือ จริง ๆ หนังสือเนี่ยมันคือของแต่งบ้านสำหรับพี่ หนังสือปกสวยๆ ช่วยแต่งบ้านให้รู้สึกอบอุ่น
ครับ ครับ
ค่ะ
สังเกตไหมว่าโต๊ะเนี่ย อันนี้ของโต๊ะอี้นะ
ค่ะ
แล้วก็ไปหาซื้อเก้าอี้มาให้มัน match กัน จึงยิงมัน contrast กันมากกับความ modern นะ แต่พอมันอยู่ด้วยกันได้เพราะอะไร โทนสีไม้ที่เราเลือกโทนสีขาวที่เราใช้
อ่า
เพราะฉะนั้นบางอย่างเนี่ยมันไม่น่าจะไปกันได้ แต่สีช่วยได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆคนอ่ะงงไง
อืม
เอ๊ะไอ้นี่มันมาจากจีน ไอ้นี่มันมาจากฝรั่ง แต่อยากให้มันอยู่ในห้องเดียวกัน พี่ว่ามันต้องปรับสี
อืม
มันเรื่องของการโยนสีคุมสี สังเกตนะ ในเนี้ยมีสีอยู่ประมาณสามสีหลักๆ
เหลือง
มีเหลืองอ่ะเป็นสีที่พิเศษหน่อย
ฟ้าเทา
เนี่ยไหมฮะ อืมแค่นั้นแหละ ผ้าม่านเนี่ยเราก็เลือกโทนสีอันนี้พัสยา โทนสีที่ดูอบอุ่น
อ่า
ดูใกล้ใกล้เคียงกับสีที่มันเป็นสีธรรมชาติ
ครับ
นะครับ
อืม
แล้วก็จะสังเกตว่ากรอบรูปเนี่ยพี่ก็กล้าที่จะใช้สีดำเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะมันมีบางอย่างที่เป็นสีดำหยอดลงมาได้
อ่า
เราไปดูไหม ห้องครัวของคุณเป็นห้องครัวที่ง่ายๆ น่ารักน่ารักนะครับ
น่ารักมาก
แล้วก็สีที่ใช้ก็เป็นโทนขาว แต่ว่าเห็นไหมว่ามันก็อาจจะมีซิงค์อุปกรณ์อะไรบางอย่างที่มันที่มันทันสมัยอ่ะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
มันก็ส่วนใหญ่มันก็จะเป็นสีดำอ่ะ มันก็โอเคมันก็
อ่าไม่ดำก็จะเป็นสีอลูมิเนียม
อ่าเราก็เลือกเอ๊ะมันก็ดูทันสมัยหน่อยก็มาอยู่ร่วมกันได้
ค่ะ
ครับ
ก็ไปหา prop ต่างๆ ที่มันดูมีความ country
อ่
อ่
เล็กๆนะ
า
า
ฮะเอามาผสมผสาน
จานสีเหลือง
อ่
อ่
นี
า
่
าใช่ไหมเขียงไม้ น้องเป็ด
น้องเป็ด
คือบ้านหลังเนี้ยต้องบอกว่าเราไม่ได้เราไม่ได้ถมอะไรเยอะเพราะว่าเรารู้สึกว่าเออเราอยากจะจำกัดงบด้วยแล้วก็อยากให้มันเป็นบ้านที่พักผ่อนจริงๆอะค่ะอันนั้นมันอาจจะไม่ได้มีแบบหูตู้กุอะไรที่มันติดผนังอะไรเงี้ย
<laughs> อืม อืม เอาตามจริงที่ใช้
ใช่ ซึ่งมันน่ารักมาก
แล้วก็เนี่ยจริงๆแล้วอ่ะมันก็จะเป็นฟังก์ชันนะ ในตู้ในมือจับหรือว่าอะไรต่างๆนี่ Modernform หมดนะ
อือหือ
อ๋อเหรอคะ
นี่ไง พวก fitting ต่างๆของเขา
อ๋อ โอ้เลิศ
เนี่ยฮะ อ่ารุ่นไฮโกเห็น
ฮะ
อ๋อ
ป่ะถัง
หน้า
โอ
ขยะ
บานหน้าบานอัน้นี้คือของพี่หลุย
อ่าหน้าบานคุณหลุยทำไง
แต่ว่าเราไปเอาไอ้พวกเนี้ยมาประกอบอะไรอย่างนี้
ใช่เราทำเองก็คือเป็นครัวปูน แต่เราก็ไปเอา fitting เขามา มือจับก็ของเขา
อ่า
top นี้ก็ของเขา top ตัวนี้เนี่ยเป็น
อืม
top ที่เป็นหินเทียมของเขา ซึ่งหั่นเหินอะไรบนนี้ได้ไม่มีร่องรอย
บนนี้ได้เลยอ๋อ
อ๋อน่ารักมากเลยแพท
อืม
สวยนะเนี่ยมันมีรายละเอียดนะเนี่ยพี่ดุ๊ก
รีตอนนี้เป็นไงไอแลนด์ไอแลนด์เป็นไง
ใช่
วิใครทำบ้านอ่ะถือว่าเป็นเป็นตัวเลือกที่ดี
ถูกไปเลือกเลยของเขาในโชว์รูมเขามีให้เลือกเยอะแยะ
เป็นตัวเลือกที่ดี
ครับ
เลย
ค่ะ
นี่สีที่พี่ดุ๊กบอกก็จะลิงก์กับ
ถูกต้อง อันนี้ชื่อว่าเม็กซิโก
อ่าฮะ
สีเหลืองเดียวกันกับ
ในห้องน้ำ
ห้องน้ำ
คือเอาจริงๆถ้าเราทำบ้านอ่ะสำหรับคนที่ประหยัดงบในการทำบ้านก็ต้องบอกว่าบ้านหลังนี้เราไม่ได้เราไม่ได้แบบโอ้โหต้องเลือกของแบบแพงแบรนด์เนมอะไรขนาดนั้นแต่ว่าเราเลือกบางจุดที่มันต้องทนทานจริงๆคุ้มค่าจริงๆ
อ่า อืม ใช่ ใช่ ถูก บางอย่างเราก็ยอมแพง บางอย่างเราก็ถูกลง
ใช่
หลายคนเชื่อเลยจะต้องถามมาแล้วล่ะว่า งบหลังนี้เท่าไหร่
จริงๆจริงๆจริงๆจริง
เออผมเป็นคนตกเลขอะผมขี้เกียจคำนวณ คุณแม่คำนวณเข้าเข้าเข้า
<coughs> สองประมาณสองไม่เกินสองจุดห้าอ่ะอันนี้คือยังไม่ได้แบบไปนั่งทำบัญชีอะไรดีๆอย่างเงี้ยนะ
ใช่สอง
อ่าอ่า
แต่อันนี้หมายถึงว่ารวมของตกแต่งเล็กๆด้วยนะใช่ไหมพ่อ
ใช่
อืม
มันกลายเป็นว่าบ้านหลังเนี้ยอยู่สบายสำหรับครอบครัวเราที่เราจะให้คุณพ่อคุณแม่มาพัก
อือฮึ
mood and tone ของคุณเนี่ยจะไม่รู้สึกเลยว่าคุณอยู่กรุงเทพ
ครับ
ใช่นึกว่าอยู่เขาใหญ่
เออเราไปติดแอร์ด้านนอกสักนิดนึงเนี่ยใช่เลย <laughs> อยากดูห้องนอนยัง
อยากเลยค่ะ
ยังไม่ให้ดูหรอกเพราะ
นี่เหรอนะ
อ้าว
เราอยากให้ดูนี้ก่อน
อะไรอ่ะ
เนี่ยทั้งหมดแต่ว่าเรามาดูฝั่งนี้ดีกว่าง่ายดี เมื่อกี้ตอนที่เราเข้ามาประตู A B and W แล้วผมบอกว่าเดี๋ยวจะ present หน้าต่างใช่ป่ะ
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าหน้าต่างรุ่นนี้เนี่ยมันเป็นหน้าต่างยก
ยก
เป็นยังไงคะ
ยังไงนะฮะ
มันเป็นแบบคลาสสิกแบบยุโรป
อ่า
มันเข้ากันอย่างดีมากกับบ้านคอตเทจ
อ๋อ หนูตอนแรกนึกว่ายกหมายถึงยกนี่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ดันขึ้น
มันเลื่อนยกขึ้นมาเป็นแบบนี้
เลิศว่า
อ๋อแล้วเขาก็ล็อกค้างไว้อย่างนี้เลยไม่ต้องกลัวแบบมันจึ๊บเอามือวางยึบไม่
เลย ไม่ ไม่
แจ๋วว่า
มันประหยัดเนื้อที่และมันมีความคลาสสิก
เฮ้ยพี่จุ๊กบุ้งรู้เหรอคะ
ถูกต้องจ้ะ
เอามันติดไปเลยเหรอคะ
มีพุงลวดด้านนอก
เอ้า
กันแมลงให้คุณได้ด้วย แต่เห็นไหมว่าเมื่อกี้คุณไม่ทันรู้สึกเลย ถ้าไม่สังเกต
ใช่
มันเป็นอลูมิเนียมลายไม้เหมือนกัน
อืม
จับไปยังไงก็รู้สึกว่าเหมือนเป็นไม้
ใช่ฮะ
มันดีมากตรงที่มันเป็นชุดเดียวกันนะพี่ดุ๊ก
ถูกต้อง ไม่ใช่แค่มุ้งลวด ข้อดีของเขาคือเขาเสริมด้วยยาง อี ดี พี เอ็ม ตัวนี้เนี่ยนะครับ เป็นตัวที่ป้องกันเรื่องของการรั่วซึม
ค่ะ
อือ
อ่า
แล้ว
หือ
ฮะ
ก็แสง ยู วี คือรับประกันเป็น สิบ ปี
อ่
ครับ
เยี่ยมมาก
า
แล้วถ้าเกิดบ้านใครที่ไม่ใช่ cottage เล็กๆนะ รุ่นยูโรของเขาเนี่ยสามารถทำได้สูงมากเลย สูงถึงสามเมตรหกสิบ
ว้าว
อืม
แล้วก็เหมือนกับว่าผมเห็นในตอนนั้นที่เราไปดูกันที่โชว์รูมเขาอะ
ครับ
ก็เลือกได้ด้วยดีไซน์ได้ด้วยนะแบบถ้าใครแบบอยากได้เป็นประตูใหญ่ๆแล้วเป็นโค้ง
โค้ง
อ๋อเหรอคะ
เขาทำได้
เขาก็ทำได้
เอางี้รายละเอียดเข้าไปดูในเว็บไซต์เขา
อ่าฮะ
ขึ้นให้
อยากสร้างบ้านอีกหลังนึงอยากสร้างบ้านอีกหลังนึง
นะ นะ
พอแล้ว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 
อ้าวคุณแม่เอาจริงเหรอ
พอแล้วพอแล้วพี่ลูกอย่าไปฟังมากปั๊มนมเยอะเลอะเทอะแล้ว
คุณอยากนอนยังล่ะ
อยากเข้าห้องนอนใช่ใช่ใช่
คุณหันหลังเดี๋ยวผมจะให้ทีมกล้องเข้าไปข้างใน
เอาโดนสั่งหันหลังอีกแล
อีกแล้ว อีกแล้ว
้ว
ที่จะใช้ตรงนี้มัน indie pink แต่พี่ก็จะมีครึ่งล่างเนี่ย นะครับเบรกเป็นสี mist สี mist ก็คือสีขาวที่มันมีความแบบ
ละมุนละมุน
นวลๆ พี่ว่าห้องนี้ฝรั่งจ๋านิดนึง
อ่าน่ารักอะ
เราเราไม่ไหวแล้วอะอยากเห็นบ้านเสร็จแล้วอะพี่ดู
รอหน่อยสิ พอดีตัวเล็กมาพอดีอะ
<laughs>
มัน
โอ้ยน่ารักอะ
มันคนละ feel กับข้างนอกเลยเนาะ
ขอให้เธอแค่บอกมา เรื่องใดที่เธอต้องการ ฉันว่ามันไม่ยากเกิน
ใช่
คือพอเข้ามาข้างในแล้วมันแบบมันขนลุกอีกแล้วขนลุกอีกแล้ว
เดี๋ยวก่อน
ดูดูดู มีดูดู
<laughs> ขี้แกล้งเรา
พี่ดูคือตอนที่จุ๋ยมาดูตอนที่มันเป็นปูนอะ
อืม
แล้วเหมือนทาสีชมพูอะ
อืม
มันรู้สึกว่ามันเข้ม
อืม
แต่พอพี่ดูมาจัดแล้วอะ ห้องมันสว่างแล้วมันไม่เข้มทำไมอะทำไมถึง
มันเป็นเรื่องของการที่เราเลือกสิ่งต่างๆที่มันอยู่ในโทนที่มันสว่างมาอยู่ด้วยกัน สีนี้เนี่ยมันไม่ได้เข้มเลยมันคือ indie pink
อือหือ
สีเนี้ยมันเป็นสีชมพูที่ออกมีโทนน้ำตาลเข้ามานิดๆแล้วแต่ว่าพี่พี่ตัดมันด้วยสีสีขาว
แต่แต่ตอนนี้
ขาว
mist
มันว้าวมากทุกคน
รวมทั้งเฟอร์นิเจอร์ที่คุณไปช่วยกันเลือก คุณส่ง
ค่ะ
แบรนด์นี้มาพี่แบบถูกใจมากเลย
โอเดียม
เซตของเขามันลงตัวมันทำให้เส้นสายมัน
เออมันทำให้สว่างขึ้น
ถูกเพราะถ้าเกิดว่าคุณใช้เตียงสีเข้มปุ๊บห้องนี้จะแคบเลย
ครับ
อ่า
ถูกปะแต่ขณะเดียวกันพี่ก็ไม่อยากให้ห้องมันดูแบบว่า สว่างจนเกินไปอ่ะพี่ก็โยนสีเข้มไปที่พรมที่ armchair หรือว่าผ้าม่าน แล้วก็ให้ภรรยาเขาทำผ้าคลุมเตียงให้คุณ
อ๋อ
เตียง
อันนี้เป็นผ้าคลุมเตียงแต่ว่าผมก็ไป้เดินซื้อหมอนสีน้ำตาลกับจับคู่สีหน่อยเนี่ยสีแบบ
โอ
น่ารัก
เนวี่
ฮะ
เข้ามาเป็นอันนี้เป็นผ้านวม
อุ้ยชอบมากไอห้องนี้ชอบมากแกเลยชอบมาก
อ่ะ
ใช่ไหม
อยากจะมาอยู่กับเขาที่นี่ยัง
อยาก <laughs> แกว่าชอบห้องนี้มาก
น่ารักเลยอ่ะน่ารักมากเลยอ่ะอ๋อเข้ากับลูกสาวไงลูกสาวแบบจับแต่งสีชมพูตลอด
มันน่ารักมากเลยอ่ะ ใช่
นะ
อินดี้พิงค์ได้เลยเนี่ยได้เลยนะ
ใช่ไหมแต่สังเกตไหมว่าพี่ทาสีเนี่ยขึ้นไปถึงฝ้าเพดาน
ก็ไม่กล้า
โอ้โห
เป็นสีเดียวกัน เพื่อให้มิติของห้องมันดูกว้างขึ้น
อ่า
เออซึ่งไม่มีกลิ่นสีด้วยนะเออโจตันเขาเลิศจริง
ใช่ เพราะว่าถ้าเกิดเราแบ่งโทนสีข้างบน ซึ่งส่วนใหญ่คนจะทาสีฝ้าเป็นสีขาว
ๆใช่ค่ะ
มันก็จะเห็นมิติของสีที่มันแยกเชื่อมต่อกันนึกออกปะ
อ่
ครับ
นี่ผนังนี่ฝ้าถูกปะ
า
อ่าอ่า
แต่เนี้ยบางทีเรามองเพลินๆไปรู้สึกว่าเราไม่ได้เห็นฝ้า
ใช่มันมันไม่ได้รู้สึกว่าเป็นฝ้า
อ่าใช่ มันเป็นเรื่องราว
เออมันก็เลยยิ่ง
แล้วแล้วแล้วพี่แล้วพี่
เดียวกัน
กว้าง
ดุ๊กทำให้มันเป็นแบบดูสามเหลี่ยมอะทุกคนแล้วก็พอมันเป็นสีชมพูต่อขึ้นไปเลยอะมันดูเหมือนกว้างมันดูเหมือนโล่งโปร่งสบายตา
ใช่ และแสงมันก็เข้ามาที่หน้าต่างอันใหญ่ ซึ่งความน่ารักก็คือนี่ไง กากบาทน้องไก่ที่เห็นจากข้างนอก
นี่
ขณะเดียวกันก็โยนสีเข้ามา ห้องน้ำสีเราจะเข้มขึ้นมานิดนึง แต่ว่าพี่เบรกความสีเข้มตัวนี้ ตัวนี้ก็เป็นสีของโจตันเหมือนกันตัวนี้ชื่อว่า
ครับ
Mute Coral Muted Coral
อ่าเป็นชมพูแต่ชมพูเข้ม
อืมมันเป็นสีที่มันเป็นโทนปะการังอะสีปะการัง
อ่า
นึกออกไหมฮะแล้วก็อันนี้พี่ไปใช้หลายครั้งเพราะพี่ชอบมันมีความ
ค่ะ
earth earth
อือหืออือหือ
ค่ะ
แล้วก็เอามาเล่นกับนี่ไงฮะ ยาแนว
อ่า
เพราะฉะนั้นพอเราใส่สีขาวเข้าไปที่กระเบื้องแล้วยาแนวโยนสีกัน ตรงนี้ดูทันสมัยขึ้นมาทันที
โอ้โห
แต่ถ้าเกิดเรายาแนวขาวปุ๊บมันก็จะดูเป็นแบบ clean clean ดูดูธรรมดา
ปกติทั่วไป
อ่า
อ่ะ detail นี้คิดไม่ถึงเลยนะ
จริงจริงจริงดีมาก
อืม ขอมาดูตรงนี้หน่อย เพราะว่าอันนี้มันเป็นมุมที่รู้สึกพี่ว่ามันเป็นมุมที่อีกหน่อยคุณก็จะได้เห็นเทือกเขา บานนี้มันเป็นบานยก หน้าต่างบานยกที่มันคลาสสิกและไม่เปลืองเนื้อที่แล้วมันใหญ่มากเลยนะ
อ่าฮะ
แล้วดูสิ คืออันนี้เขามีระบบล็อก แล้วก็ไอความความที่เขาตอบโจทย์ความเป็น cottage ของเราหรือบ้านสไตล์ยุโรปเนี่ย พี่ว่ามัน work มากเลย
ครับ
นอกจากประตูหน้าต่างลายไม้แล้วเขายังมีแบรนด์ที่ทำประตูรั้วอลูมิเนียมลายไม้แบบนี้อีกด้วยนะครับ มันเป็นเทคโนโลยีออสเตรเลีย
ครับ
ก็คือเป็นแบรนด์พี่แบรนด์น้องกันกับ เอ บี แอนด์ ดับเบิลยู ที่คุณใช้กับประตูหน้าต่าง อันนี้แน่นอนเลยความที่มันเป็นอลูมิเนียมเนี่ยมันถึกทน
ครับ
มันไม่ผุก่อนเขารับประกันเลยนะครับ สิบ ปี
พี่นุ๊กหนูขอสารภาพ
ว่า
ตั้งแต่พี่นุ๊กแนะนำให้หนูรู้จัก ALUFENCE หนูก็แอบไปติดต่อเขาภายในแล้วหนูก็ขอให้เขาไปเปลี่ยนที่บ้านหนูเรียบร้อยแล้ว
จริงป่ะ
ใช่
โอ้ยงั้นผมก็ไม่ต้องขายของแล้วคุณรู้จักอลูเฟน
จริง ไม่
ตอนนี้
เรารู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้มันตอบโจทย์คือมันเบาน้ำหนักมันเบาแล้วมันทนแล้วตอนที่เราใช้ไม้อะค่ะกับกับสีอะค่ะมันมีความแคลกและมีสนิมจริงๆแล้วนั้นพี่นุ๊กบอกว่าอันนี้ไม่มีสนิมคือมันใช่มันคือตอบโจทย์จริงๆใช่ค่ะ
อืม ตอบโจทย์ สีสวยด้วยสี light oak ถ้าเกิดจะไม่ผิด
ไลโอค่ะ
Light oak ใช่ครับ
เฮ้ย ตกลงไงเนี่ย
ซี่คือแบบว่า
เขาเรียกเป็น
แรนดอม
หนึ่ง random
random
แรนดอมสไตล์
เพราะว่ามันจะมีเป็นความแปลว่ามันจะมีหน้านิ้วหนึ่งสองนิ้วอะไรเงี้ยสลับ่
ใช
ใช
กัน
่
random style ทำได้หลากหลาย
อ่ะ
ใช
สไตล์และหลากหลายสีใช่
ครั่บ ดูสิคุณจุ๋ย
หนูชวนพี่แอนไว้แอนทองว่าให้มาที่บ้านสวน
นั่นเหรอ
ใช่ค่ะให้มาดูซิ
มาดูผลงานพี่นะ แอน
<laughs> พี่ดูเดี๋ยวมาเล่นสวนกันอีกนะยังไม่จบนะห้ามจบนะ
แน่นอน แน่นอน แต่ว่าผมจะมีอีกหนึ่ง อี พี ที่จะเล่าเรื่องสวนสไตล์ cottage ก็คือด้านหน้าเนี่ยถ่ายไว้แล้ว แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วก็เดี๋ยวเรายังเติมไม่จบ
แต่ว่าสวนที่มันเป็นสวนฟาร์มของคุณอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
พี่อีกใช่ไหม
พี่ นี่คือบ้านพี่ค่ะ
อืมเดี๋ยวพี่เก็บกุญแจไว้เลย โอเค ผมว่าหลายๆคนที่ดู อี พี นี้น่าจะมีความสุขไม่แพ้พุฒกับจุ๋ย
ครับ
ใช่ มีความสุขมากๆค่ะ แล้วก็ถือว่ามันก็เป็นอีกไอเดียหนึ่งสำหรับคนที่อาจจะอยากมีบ้านชั้นเดียว แล้วก็มีงบประมาณจำกัดแต่มีที่อยู่แล้ว
อืม อืม
แล้วมันสามารถเอ่อสร้างได้เป็นแบบน่ารักแล้วมันดูแบบมันดูมีค่าพี่ดูหนูไม่รู้จะใช้คำพูดว่าไงอะ
มันอบอุ่นนะ คืออย่างนี้ผมว่ามันเป็นไอเดียที่ผมเชื่อว่าหลายๆคนน่ะที่มีที่แปลงไม่ต้องใหญ่มากครอบครัวเล็กๆมีงบประมาณเนี่ยประมาณสักสองล้านไม่เกินสองล้านห้าคุณก็ทำแบบนี้ได้
อือฮึ
ค่ะ
แล้วคุณก็จะมีความสุขกับบ้านเล็กๆของคุณที่มันมีสไตล์
ครับ
อ่า
แค่คุณคุม mood and tone เลือกวัสดุที่มันถูกต้อง
ค่ะ
บางเรื่องเราต้องลงทุน
อืม
นะครับเรื่องประตูหน้าต่างเรื่องพื้นหรือเฟอร์นิเจอร์บางชิ้นที่เราใช้ประจ
อา ครับ
ใช่
ำแต่ให้ความสำคัญกับ detail รายละเอียดการโยนสีการเลือกวัสดุ
อืม
แล้วผมเชื่อว่า อี พี นี้หลายคนเอาไปปรับใช้ได้
ดุ๊กปรับให้
แน่นอน
ขอบคุณมาก ๆ เลย
ด้วย
ขอบคุณ
นะครับ
ความยินดี
นะคะ
ขอบคุณมากๆ
มาก
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมาก
ๆ happy ที่น้องชอบ happy มากๆ
แต่ว่าเดี๋ยวแม่มีเซอร์ไพรส์
<laughs> อันนี้เป็นเซอร์ไพรส์กลับบ้านนะครับ
เอา
ครับผม
มีเซอร์ไพรส์กลับอีก
<laughs>
ไม่ว่าจะรกร้างหรือรุงรังอย่างไร
ไม่ให้ปรับ
ไม่ให้ปรับแล้ว
อาจจะท้อ ไม่รู้จะเริ่มตรงไหน เปิดใจยอมรับการเปลี่ยนแปลง เรื่องจริงไม่ใช่การแสดง บ้านดูสดใสเพราะดุกปรับให้ ไม่ว่าจะรกร้างหรือรุงรัง
สวย
สวยแน่นอน
แจ่ม โอเค
อา
ไอ้ผ่าน
รอไม่ไหวแล้วอะอยากเห็นบ้านเสร็จแล้วอะพี่ดุ๊ก
รอหน่อยสิ
ไม่รู้จะเริ่มตรงไหน
อยากจะมอบของให้พี่ดุ๊กเพราะว่าพี่ดุ๊กดูแลบ้านหนูดีเหลือเกิน
เปิดใจยอม
แล้วแบบแม่ก็แบบปั๊มนมอย่างเดียวอย่างสบายใจโดยที่ไม่ต้องแบบ
ไม่ใช่การ
เหมือนเขาเรียกอะไรอะไม่ต้องเอาเอาหัวมาตรงนี้เลยแล้วก็เหมือนได้ทุกอย่างที่หนูแบบชอบแบบร้อยเปอร์เซ็นต์จริงๆคือแบบ รักพี่ดุ๊กมากๆมากๆคือ <laughs> อย่าพูดเลยร้องไห้ <laughs> ให้บ้านเราดูแลบ้านเราตั้งแต่แบบพื้นดินโดยแบบให้ใจเรามากๆอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวพี่ร้องด้วยอ่า
<laughs> ร้องไห้ไปด้วยเลยอ่ะ
โอ
<laughs> คือ้พี่ดุ๊กแบบน่ารักกับกับกับครอบครัวเรามากๆเลย
<laughs> พี่นุ๊กบอกไม่ต้องเลิกแล้วพี่นุ๊กขอบคุณนะครั
ครับ
บ
ขอบคุณค่ะ
โอ้ Happy ครับที่น้องมีความสุข
พี่ดุ๊กแบบน่ารักมากแล้วแบบ
ขอบคุณ
คุยกับใครทุกคนบอกว่าพี่ดุ๊กเป็นคนที่น่ารักมากๆจริงๆทุกทุกบ้านเหมือนพี่ดุ๊กเขาใช้จิตวิญญาณเข้าไปทำ แล้วก็เหมือนเต็มที่กับทุกคนอะไรเงี้ย
พี่มีความสุข ที่ได้ทำให้
ขอให้
ขอบคุณมาก
อืม
เธอแค่บอกมา
ครับพี่ดุ๊กครับ รักกัน
โอ๊ยโอ๊ย
เฮ้ยแข็งแรงเนาะ
ยกได้ยังไงอ่ะ
การ ฉันว่ามันไม่ยากเกินเกินกว่าฉันจะทำมันให้เธอ แค่เอามือมาจับไว้ แล้วก็ค่อยๆปรับกันไป รับประกันว่าถูกใจจะมากน้อยสักแค่ไหน ขอให้เธอแค่บอกมา เรื่องใดที่เธอต้องการ ฉันว่ามันไม่ยากเกินเกินกว่าฉันจะทำมันให้เธอ แค่เอามือมาจับไว้ แล้วก็ค่อยๆปรับกันไป รับประกันว่าถูกใจจะมากน้อยสักแค่ไหน ก็แล้วแต่เธอ ก็แล้วแต่เธอ อะไรอะไรที่คุณทำไม่ได้
ดุ๊ก
ปรับให้
เออ